แนวคิดที่เราได้ประกวดนางสาวอุตรดิตถ์กับประกวดขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยได้รับมอบหมายจากจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ดำเนินการประกวดนางสาวอุตรดิตถ์และก็ขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะครับ ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในระยะเริ่มแรกทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยได้ดำเนินการ เฟ้นหาสาวงามและก็หนุ่มหล่อเพื่อร่วมกับจังหวัด ในการที่จะ มีผู้นำ ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ร่วมกับจังหวัด แล้วก็ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับ ในส่วนของการจัดงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเราได้จัดมาเป็นประจำทุกปีก็คืออยู่ในระหว่างวันที่ 7 ถึง 16 มกราคมของทุกปีนะครับในส่วนของกิจกรรมเหล่ากาชาดนะครับ ที่จะบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างไรนี่ขอเรียนเชิญท่านรองนายกเหล่ากาชาดนะครับผม
การจัดงานกาชาด งานพญาพิชัยดาบหักและงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี 2568 ซึ่งถือเป็นงานประจำของทุกปีของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่จะมีขึ้นในวันที่ 7 ถึง 16 มกราคม 2568 ของสำหรับปีนี้ ซึ่งนับเป็นปีที่ 58 ที่ทุกภาคส่วน ทั้งท้องที่ท้องถิ่น ภาคราชการ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจได้ร่วมแรงร่วมใจจัดขึ้น เพื่อเป็นการเชิดชูวีรกรรมของพระยาพิชัยดาบหัก ซึ่งเป็นวีรบุรุษผู้กล้าของชาติไทย และเป็นทหารเอกคู่พระทัยของสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชที่ได้สร้างวีรกรรมต่อสู้กับข้าศึกศัตรูผู้รุกรานแผ่นดินไทยอย่างองอาจกล้าหาญและยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการ หารายได้สำหรับกิจการสาธารณกุศลของจังหวัดอุตรดิตถ์ และเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อให้และให้กลุ่มอาชีพต่างๆของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ได้จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสร้างรายได้ให้กับประชาชนตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงคือสินค้าโอท็อปซึ่งเรานำมาเป็นรางวัลในการออกจับขายซึ่งทุกปีจะเป็นการจับและขายแต่ปีนี้เนี่ยเราเป็นการจับผ่านนำโชคนะคะกิจกรรมของร้านเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ในปีนี้จะมีอยู่3กิจกรรมคือ 1 การจำหน่ายสลากกาชาด ปีนี้เนี่ยสลากกาชาด ฉบับ ละ100 บาท เราพิมพ์ทั้งหมด 70,000 ฉบับ 70,000 ฉบับ ซึ่งจากปีที่แล้วนี่พิมพ์จำนวนถึงแสนฉบับนะคะ แต่ปีนี้นี่เราพิมพ์แค่ 70,000 ฉบับ และรางวัลที่ Amazing คือรางวัลเป็นทอง 15 บาท และนอกจากรางวัลที่1นี่คือทอง 15 บาทแล้วทุกๆรางวัลเนี่ย ก็จะเป็นทองทั้งหมด รางวัลปลอบใจเรายังจัดให้มี เตาบาร์บีคิวมั้งคะเตาบาร์บีคิวชาบูสำหรับรางวัลปลอบใจทั้งหมด 700 รางวัลเพื่อรองรับกับผู้ที่ซื้อสลาก เข้าไปแตะรางวัลในครั้งนี้
นโยบายอย่างไรช่วยเหลือเรื่องอะไร เด็กๆต้องไปหาความรู้นะคะ
ค่ะตอนนี้คณะกรรมการก็ ขุนศึกนั่งด้านนู้นนะคะ
จังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งวันนี้ เราได้รับเกียรติ พระยาพิชัยดาบหักหลังจากที่พระเจ้ากรุงธนได้ งามบุคลิกภาพการตอบคำถามนะคะคำถามนี้มีแน่นอนไม่ทราบว่าใครจะเป็นผู้ ส่วนนางสาวอุตรดิตถ์ธิดากาชา
ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะครับในปีนี้และในลำดับนะครับลำดับต่อไปก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงของการแถลงข่าวแดงบัลเล่จากโรงเรียนสอนเต้นกัญญาแดง
การแสดงบัลเล่ต์ของนักเรียนเกรด 7 หลักสูตร SFD และสง่างามค่ะ รวมถึงโชว์เทคนิคที่เป็นมาตรฐานวันนี้นะคะ ก็จะแสดงโดยน้องปลายรุ้งนะคะ
น่าสงสารเขามากกับดูที่หิวนะ ทุกปีเลยเหมือนแรงว่า
ความเข้าใจกับเขา
มาเนี่ยให้ไหว้และแนะนำตัวแค่นั้นแล้วก็เดินไปลูบตัวจะต้องยืนรออยู่อย่างนั้น นะคะแล้วบางคนเนี่ยพอนั่งเดียวพอออกมาแล้วไหว้แล้วก็เดินให้เป็นปกติ
We can live in a world that we. 'Cause every night I lie in bed.
นะครับน้องๆเหล่านี้ก็จะมาสร้างสีสันความน่ารักให้กับตัวก่อนนะครับ ซึ่งในรอบแรกนะครับก็จะเป็นการโชว์ตัวในส่วนของ
Through the dark, through the door, through where no one's been. I'm there to make you smile on a rainy. They can say we've call us crazy. Run away, I lie in bed, the brightest colors fill my could be a vision of the one I see. I'm big, however small, let me be part of. You may be right, you may be wrong, but say that you'll bring me eyes to see. I close my eyes to see. Dreams is all it's gonna take. The one I see, a million dreams is all it's gonna take.
รำของเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
วันนี้อบอวลไปด้วย ความสุขนะครับ อยู่ท่ามกลาง ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ก็ยินดี
การสาธิตการเดินนะคะ เราจะเดินชิดขวานะคะ แม้แต่ในบนเวทีที่เข้าประกวดในวันที่ 14 นะคะ เราก็จะเดินชิดขวานะคะ ให้
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข2นางสาวณัฐมนต์ ไสยะไฝที่ว่าการอำเภอ
<laughs> 45 กิโลกรัม ส่วนสูง 163 ครับ
ทีมาพรทองเจริญนะคะเปเปอร์อาร์ติสเบเกอร์นะคะส่งเข้าประกวดค่ะอายุ 18
ค่ะ หมายเลข 4 น้องน้ำอิง ทีมาพรทองเจริญ ร้านเปเปอร์อาร์ติซานเบเกอร์อุตรดิตถ์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
อุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดครับอายุ 23 ปี ชื่อเล่นน้องพลอยครับสัดส่วน
พักดีค่ะ Friday สรรพสินค้าและโรงแรม Friday เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะอายุ 18 ปีชื่อเล่นนกการ์ตูนค่ะสัดส่วน 34 27 36 ค่ะปรินดาค่ะศรีสวัสดิ์ค่ะสุรพัฒน์บายสตูดิโอนะคะส่งเข้าประกวดค่ะอายุ
ประกวดค่ะ
ส่วน 34 27 38 ค่ะน้ำหนัก 61 ส่วนสูง1
โกมลครับร้านเสริมสวยนัดออร์แกไนซ์อุตรดิตถ์ครับอายุ 18 ปีชื่อกุ้งกิ้งนะครับ
หมายเลข 19 นางสาวยานิสาชนหารที่ว่าการอำเภอลับแลส่งเข้าประกวดอายุ 22 ปีชื่อเล่นเจสัดส่วน 33 27 36 น้ำหนัก 47
นาสมบูรณ์ยิ่งครับที่ทำการปกครองอำเภอดอนแสนขานส่งเข้าประกวดครับอายุ 20 ปีครับชื่อน้องฟางข้าวครับสัดส่วนสูง 166 เซนติเมตรครับ
หมายเลข 22 นางสาว
ร่วมกับร้านธงชัยการค้าพิชัย ส่งเข้าประกวดอายุ 19 ปีชื่อเล่นลิสาสัดส่วน 34 27 3
ร้านบุญธรรมออโต้เซอร์วิสร่วมกับร้านธงชัยการค้าอำเภอพิชัยเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข 24 นางสาวโสภิตสดารักษ์ฮอตจันครับอายุ 24 ปีครับชื่อน้องมิวสิกครับสัดส่วน 34 26 39 ครับน้ำหนัก 61 กิโลกรัมส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับ
ประกวดขอบคุณค่ะ
และผู้เข้าประกวดหมายเลขสุดท้ายนะคะหมายเลข 25 ลาส่งเข้าประกวดอายุ 24 ปีชื่อเล่นดีสัดส่วน 34 29 36 น้ำหนัก
เชียร์ท่าปลาหน่อยเชียร์ท่าปลาหน่อย เออ ไก่เชียร์ท่าปลาหน่อย
ขณะนี้ทั้ง 25 นางสาวนะคะได้แนะนำตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรียนเชิญขุนศึกนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักปีพุทธศักราช 2500
สบายครับ ขอเสียงปรบมือให้กับขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักปี 2567 ด้วยครับ น้องจะมาเดินเป็นตัวอย่างนะครับแนะนำเป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้องครับ
นายกิติพัฒน์คงสบาย
หมายเลข 2 นายชนะ
ครับที่ทำการปกครองอำเภอทองสถาน ส่งเข้าประกวดครับอายุ 19 ปีชื่อโอมนะครับสัดส่วน
ที่ทำการอำเภอลับแลส่งเข้าประกวดอายุ 27 ปีชื่อเล่นแต้มสัดส่วน 38 30 40 น้ำหนัก 81 ส่วนสูง 180 เซนติเมตรค่ะ
ร้านสุรชัยไว้ส่งเข้าประกวดครับอายุ
รม To be Number One วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดอายุ 20 ปีชื่อเล่นแน็กสัดส่วน 35 30 37 น้ำหนัก 71 ส่วนสูง 189 ค่ะ
หมายเลข6แน็กอรรถพลส่งเข้าประกวดครับ
ออกครับที่ทำการอำเภอเมือง ทำการอำเภอท่าปลาส่งเข้าประกวดครับ อายุ 20 ปีชื่อโนเกียครับสัดส่วน
9 ปีชื่อเล่นฟิล์มสัดส่วน 39 34 41 น้ำหนัก 87 ส่วนสูง 187 เซนติเมตรค่ะ
หมายเลข 9 ครับนายจินพัฒน์แก้วจีครับที่ว่าการอำเภอฟากท่าส่งเข้าประกวดครับอายุ 20
ร้านดอกไม้แชมป์ฟลาเวอร์ดีไซน์ส่งเข้าประกวดอายุ 24 ปีชื่อเล่นนนท์สัดส่วน
สวัสดีครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข10นายปฤษดาทองพิทักษ์ร้านดอกไม้แชมป์ฟลาเวอร์ดีไซน์เป็นผู้ส่งเข้าประกวด
หมายเลข 11 นายสุภกิจ แป้งเฮียรัน ที่ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณมวยการส่งเข้าประกวดครับอายุ 23 ปีชื่อหนูดี หมายเลข 13 นายนวพลสมานุกรที่ทำการอำเภอตรอนส่งเข้าประกวดครับอายุ 21 ปีชื่อเล่นแคนแคน สัดส่วน 39 37 44
หมายเลข 14 นายพัชรพงษ์มาศบูรณ์สนามฟุตบอลหญ้าเทียมยูไนเต็ด FC ส่งเข้าประกวดอายุ 23 ปีชื่อเล่นฟุกสัดส่วน 37
5 นายสิทธิโชคชัยสุวรรณราชที่ทำการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดอายุ 22 ปี
สิทธิโชคชัยสุวรรณราชที่ว่าการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลข 16 นายณัฐพลบูชาเกียรติวินเล่นท็อปสัดส่วน 29 25 31 น้ำหนัก 47 ส่วนสูง 173 เซนติเมตรค่ะ
ร้านดอกไม้ท่าระบายอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดครับอายุ 19 ปีชื่อ
เล่นไดมอนด์สัดส่วน 35 34 38 น้ำหนัก 73 ส่วนสูง 177 เซนติเมตรค่ะ
สวัสดีครับ หมายเลข 18 โดมอนศรีที่นนท์ไพศาลที่ว่าการอำเภอบ้านโคกส่งเข้าประกวด ขอบคุณครับ
ค่ะซึ่งทางกองประกวดนางสาวอุตรดิตถ์ระเบียบและหลักเกณฑ์การประกวดด้วยนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของสาวงามผู้เข้าประกวดนางสาวอุตรดิตถ์สาวในจังหวัดอุตรดิตถ์และเป็นเพศหญิงโดยกำเนิดค่ะ มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์และไม่เกิน 25 ปีบริบูรณ์
ความงามบุคลิกภาพ ความรู้ความสำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับขวัญใจมหาชนตัดสินจากกองเชียร์คะแนนลูกโป่งซึ่งจะวัดในวันที่ 14 นะครับ
ค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดขุนศึก
ต้นนะครับ ซึ่งในรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์และท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์จะมาชี้แจงในส่วนของรายละเอียดเงินรางวัลต่างๆนะครับ
สำหรับการประกวดนางสาวอุตรดิตถ์และงานพระยาพิชัยดาบหักและ ทั้งสิ้นนะคะ การจัดงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ตำรวจรูปหล่อทั้งหลายนะคะเราจะเข้าสู่สาธารณสร้างศาลหลักเมืองของประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเพราะฉะนั้น ขอจะมีฝ่ายผู้สื่อข่าวนะคะดูแลในการว่าทั้งสื่อในการประชาสัมพันธ์งานท่านพ่อพระยาพิชัย อย่างไรบ้างนะคะซึ่งเป็น